สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Just Like Magic 111 นะคะ หวังว่าข้อความเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่เข้ามาพบเจอนะคะ แต่ถ้าอันไหนฟังแล้วรู้สึกไม่ดีก็ให้ทิ้งมันไปนะคะ อย่าเก็บมาใส่ใจ ขอให้เวทมนต์รายล้อมอยู่รอบตัวของทุกๆคนนะคะ วันนี้เรามาดูกันว่า Pick a Card Divine Message ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรที่อยากจะบอกกับเราบ้างนะคะ อันนี้กองที่1นะคะ อันนี้กองที่2 อันนี้กองที่3 ถ้าเลือกได้แล้วก็เราไปดูกันเลย อันนี้สำหรับคนที่เลือกกองที่1นะคะ เรามาดูกันว่า Divine Message ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรที่อยากจะบอกกับเราบ้างนะคะ Sisterhood of the Rose ให้เรามองสิ่งรอบข้างให้หาความสวยงามหรือว่าสิ่งดีๆที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ โอบกอดตัวเองในทุกๆด้าน น่าสนใจจัง สิ่งที่เราฝันไว้หรือว่าสิ่งที่เราคิดไว้ว่าอยากจะทำหรืออะไรนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือเราอยู่นะคะ เรามี passion กับมันในสิ่งนี้กำลังทำสิ่งนี้ไปได้ดีเลยนะคะ ให้ณตอนนี้มันกำลังดำเนินไป มันกำลังเป็นไปในงานนี้ ในสิ่งนี้ หรืออะไรก็ตามที่เรากำลังทำอยู่ เรากำลังต่อสู้ทำเพื่อมันอยู่ ทีนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกว่าให้เราหันมาโอบกอดตัวเองไว้ในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะทั้งด้านดีหรือไม่ดี เราคิดลบหรือคิดบวกก็แล้วแต่ให้เราโอบกอดตัวเองไว้นะคะ แล้วก็มองสิ่งรอบตัวให้มันมีสิ่งสวยงามอยู่รอบๆตัวเรานะคะ ให้เราปกคลุมโอบอุ้มไปด้วยพลังงานที่ดีๆ พลังงานที่เป็นบวกหรือว่าที่เป็นตัวเรานะคะ อะไรที่เรารู้สึกว่ารู้สึกดี รู้สึกว่าเรารู้สึกดีกับมันให้เราล้อมรอบไปด้วยพลังงานที่ดีๆนะคะ รู้สึกงงๆอีกแล้ว Let go ปล่อยมันไปอะไรที่เรารู้สึกไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ ให้เราปล่อยมันไปให้เรารู้สึกเสร็จแล้วเราก็ปล่อยมันไป process ของมันกระบวนการของมันเสร็จสิ้นตรงนั้นแล้ว แค่เราปล่อยให้ตัวเองได้รู้สึกแค่นั้นก็จบกระบวนการของเขาแล้วนะคะ มีอะไรอีกไหมนะ เหมือนจะไม่มีอะไรแล้วค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วพบเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย อันนี้สำหรับคนกล่องที่2นะคะ เรามาดูกันว่าDivine Message ข้อความที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกเรามีอะไรบ้างนะคะ Awakening Energy Upgrade คุณกำลังไปในทิศทางใหม่ๆ หรือว่าพลังงานของคุณกำลังถูกอัปเกรดนะคะ กำลังจะเดินไปในเส้นทางใหม่ๆนะคะ Balance Feminine and Masculine Energy หยินหยาง ทีนี้พอเราเจออะไรใหม่ๆ เราก็ต้อง คอย balance ตัวเองเอาไว้นะคะ balance ความรู้สึก balance ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองไม่ให้หักโหมมากจนเกินไปนะคะ อ๋อนี่ไงเราอาจจะด้วยความที่ไอ้เนียนที่ทางใหม่ๆ หรือว่า ความรู้สึกใหม่ๆ มันอาจจะทำให้เราสับสนนะคะ ให้เรา balance ความรู้สึก energy ของเราอาจจะไม่ต้อง พุ่งไปแรงมากจนเกินไปนะคะ ชัดเจนกับตัวเอง รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรแล้วก็ ไปในทิศทางนั้นนะคะ มั่นคงกับตัวเอง ชัดเจนกับตัวเองก่อนแล้วเราค่อย ค่อยไปในทิศทางนั้นคุยกับตัวเองให้เยอะๆค่ะ ว่าเราต้องการสิ่งนั้นสิ่งนี้จริงๆไหม แล้วก็ อย่าทำอะไรที่เร่งรีบหรือรีบร้อนมากจนเกินไปค่ะ ต้องคอย balance ตัวเองด้วยนะ การที่อัปเกรดพลังงานใหม่ๆ มันอาจจะทำให้เรารู้สึกสับสนนะคะ ก็เราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ คุยกับตัวเองเยอะๆ ชัดเจนกับตัวเองแล้ว มันจะนำทางเราไปในทิศทางที่เราต้องการนะคะ แล้วสิ่งต่างๆจะเข้ามาหาเราได้เร็วมากกว่าเดิมด้วยค่ะ นี่ประสบความสำเร็จ success นะคะ compromise เองจริงๆด้วย คือค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ถึงเรารู้แล้วเรามี passion กับอันนี้แบบสิ่งใหม่ๆน่าตื่นเต้นจังเลย ให้เราใจเย็นๆนะคะ คุยกับตัวเอง ก่อนเยอะๆ แล้วก็ค่อยๆก้าว ค่อยๆเดินไป อย่างใจเย็นคุณประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ ไม่ต้องรีบร้อน นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วพบเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย อันนี้สำหรับคนที่เลือกกล่องที่3 นะคะ เรามาดูกันว่า Divine Message สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรที่อยากจะ บอกกับเราบ้างนะคะ Dance with life, do something to change your energy ปล่อยให้ชีวิต ดำเนินไปค่ะ ชีวิตมันมีจังหวะ มันมีจังหวะชีวิตของมันอยู่แล้ว ปล่อยให้มันดำเนินไป หรือถ้ามันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง มันดูนิ่งเฉยจนเกินไป ให้เราทำอะไรบางอย่างเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตเรานะคะ เราอาจจะกำลังอยากจะเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม หรือเปล่านะคะ ที่ทำให้เรา มีความสุข แบบว่า เหมือนเราอยากจะเรียนรู้หรืออยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง จากที่เรามีความสุขอยู่แล้ว ก็อยากจะทำให้คนอื่นมีความสุขด้วย หรือว่าอยากจะทำให้ครอบครัวเรามีความสุขด้วย เราพยายามจะทำสิ่งนี้ด้วยตัวเอง ด้วยตัวคนเดียว หรือเปล่านะคะ เราทำได้ค่ะ เราทำสิ่งนี้ด้วยตัวคนเดียวได้นะคะ อาจจะ อยู่คนเดียว ศึกษา กับตัวเองเยอะๆอยู่คนเดียวเยอะๆนะคะ มันจะทำให้เรา ได้สิ่งนั้น ได้สิ่งที่เราคิดไว้นะคะ ใจเย็นๆ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป นะคะ เราสามารถทำมันได้แน่นอนอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าเราต้องนิ่ง นิ่งใจเย็นสุขุมนิดนึงนะคะ แล้วมันจะทำให้เราประสบความสำเร็จแน่นอน Peaceful Resolution เราจะได้รับความยุติธรรมในเรื่องนี้แน่นอนค่ะ ถ้าเราคิด ที่จะทำอะไรอยู่หรือว่าเรารู้สึกว่า ชีวิตเรามันมีปัญหาขัดแย้งยุ่งเหยิง เราจะได้รับ ความยุติธรรม เราจะได้รับการ มันจะได้รับการแก้ไขอย่างแน่นอนค่ะ ให้เรากลับมาจัดการกับตัวเองนะคะ ทำให้ตัวเองมีความสุขก่อน แล้วเราถึงจะไปทำให้คนอื่นมีความสุข ได้อีกนะคะ จัดการกับชีวิตตัวเอง ศึกษา หาความรู้ในเรื่องนี้เพิ่มเติมนะคะ เราสามารถทำมันได้แน่นอนค่ะ เราจะได้รับสิ่งนั้นแน่นอนนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วพบเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย